ห้องข่าวคนลูกทุ่งก็มาเยี่ยมชมนะคะ เป็นการจัดเตรียมการประชุม ของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ เบื้องหลังไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่ากว่าจะมาเป็นความสำเร็จที่ทุกท่านจะลงมติเป็นเอกฉันท์คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ หนูนาธิดาไทย มุกคินตามณีแล้วก็
แอปพนิดา
แอปพนิดานะคะ เป็นเบื้องหลังของการที่เหล่าบรรดาผู้ทรงเกียรติในสมาคมที่จะประชุมกันในทุกๆครั้งนะคะ เราก็ได้มา เยี่ยมชมแหละสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ มี <laughs> เบื้องหลังคือความเป็นสตาฟแล้วก็คุณพี่เลนะคะ สันติดวงสว่างอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีหุ่น พี่เลเราปล่อยให้เฝ้าสมาคมนะคะ แล้วก็มีหุ่นของท่านอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวว่างยังไงสะดวกยังไงเต้ยจะพาไปเยี่ยมชมค่ะ ห้องข่าวคนลูกทุ่ง